ไปดูเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าคุณสมคิด
ค่ะ
เห็นบอกว่าโดนตีหัวแต่ที่มันเจ็บปวดที่สุดคือนอกจากโดนดักตีหัวคุณผู้ชมฮะเอาอุจจาระราดแกด้วยจริงๆแล้วมันมีคลิปด้วยใช่ไหมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพที่คุณสมคิดโดนตีแล้วเอาอุจจาระราดแกทั้งตัวเลย
เหตุใช่ค่ะ จุดที่เกิดเหตุเนี่ยหน้าวัดนะคะแล้วคุณสมคิดเองเนี่ยแกเป็นเซียนพระแกเปิดแผงพระอยู่หน้าวัดไตรมิตรวรารามอยู่ที่สมุทรเจดีย์สมุทรปราการภาพที่เห็นนอกจากเลือดที่หัวคุณผู้ชมเห็นดั้งจมูกใช่ไหมตำรวจกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเอาน้ำราดกลบกลิ่นก่อนเพราะว่าแกถูกอุจจาระราดค่ะ
ทำไมอ่ะอ๋ออุจจาระ ดูหลักฐานเลยดีกว่าฮะว่าเกิดอะไรขึ้น
ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าคนที่ก่อเหตุล่าสุดเนี่ยทราบชื่อแล้วชื่อว่านายวินัยนะคะวินัยเองเนี่ยเป็นคนในพื้นที่แถวนี้แหละแล้วในมือของวินัยมีบ้องอะไรสักอย่างเนี่ยถือมาด้วยเป็นไม้แล้วในวงกลมสีแดงที่เราวงไว้คือเอาถุงอุจจาระวางไว้ก่อนหลังจากนั้นพุ่งตรงไปที่แผงพระของคุณสมคิดแล้วทั้งตีแล้วก็ใช้เท้าเหยียบตามที่คุณผู้ชมเห็น
อุ้ย อุ้ย หยิบถุงอึแล้วนะฮะ
แล้ววิ่งกลับมาค่ะ
โอ
ไปราดซ้ำอีกร้อบนึงแล้วเขาตีตอนนี้เขาไม่รู้ตัวเลยอ่ะ
ย ซึ่งคุณสมคิดเขาจะเอาหมดสติล่วงแล้วนะฮะคุณผู้ชมดูเปิดถุงอึอุ้ย เอาอึทั้งหมดละเลงใส่หน้าเลย อุ้ยแล้วเตะเขาอีกอะ
แล้วเขาสลบไปแล้วค่ะชาวบ้านก็เลยพยายามมาไล่ซึ่งหลังจากที่วินัยตีเนี่ยคุณสมคิดแกสู้อะไรไม่ได้เลยนะคะเพราะถูกตีจากด้านหลังแล้วหน้าเนี่ยก็คือจมูกยุบไปสุดท้ายพอวินัยก่อเหตุเสร็จเนี่ยชาวบ้านก็เลยตามเจ้าหน้าที่ตำรวจมาแล้วก็ควบคุมตัวแต่เนี่ยเหยียบอีกหลายทีเลยอะ
โอ้ เหมือนเขาโกรธแค้นอะไรกันมามากล่าสุดนะฮะเราไปเจอคุณสมคิดคุณผู้ชมฮะเราก็ถามว่าคุณสมคิดถ้าดูจากวงจรปิดคุณสมคิดบอกว่าตอนนั้นกำลังนั่งเลือกพระอยู่ผู้ก่อเหตุเข้ามาด้านหลังแล้วอยู่ๆภาพผมตัดเลยคือถ้าคุณผู้ชมเห็นเนี่ยขอข้ากลับไปตอนต้นหน่อยดิฮะ แสดงว่าคุณสมคิดยังไม่รู้เลยถูกไม้ฟาดหัวนะฮะภาพเพลย์กลับไปตอนต้นในวงจรปิดเนี่ยฮะเขาบอกเขาหันหลังอยู่แล้วเหมือนกับวุบฮะภาพตัดมารู้อีกทีหนึ่งคือตอนที่ตื่นขึ้นมาอยู่โรงพยาบาล คุณสมคิดบอกว่าน่าจะมาจากเรื่องพระแหละเพราะว่าวินัยคนก่อเหตุเนี่ยเคยเสนอขายพระเนี่ยนะฮะแต่ตัวเองเนี่ยไม่ซื้อจากนั้นเนี่ยวินัยก็ไปขายพระให้กับพ่อค้ารายหนึ่ง อ้าวแล้วมันยังไงมันขัดแย้งยังไงอะแค่ขายพระให้กับอีกเจ้าหนึ่ง
คือพอถามสาเหตุจริงๆเนี่ยเขาบอกอาจจะเป็นเรื่องพระแหละไม่ใช่เรื่องอื่นหรอกแต่ปรากฏว่าจากข้อมูลที่ตำรวจสอบปากคำวินัยบอกไม่ใช่ที่ผมเนี่ยต้องเอาถุงอึเอาอะไรไปตีเนี่ยเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีคลิปที่ผมมีความสัมพันธ์กับภรรยาคือคลิปผมหลุดแล้วหลังจากนั้นนายสมคิดเนี่ยเอาเรื่องของผมกับเมียเนี่ยไปพูดไปแซวเรื่องของอวัยวะเพศอะไรต่างๆเนี่ยนะคะผมเองเนี่ยยืนยันวันนี้ขอตอบโต้บอกผมไม่เคยพูดถึงเรื่องนั้นเลยคลิปหลุดอะไรผมก็ไม่เคยเห็นแล้วอยู่ดีๆเนี่ยบุกมาทำร้ายผมแบบนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมบอกว่าจะดำเนินคดีวินัยให้ถึงที่สุดเหมือนกัน
เอ้า ใครคลิปหลุดนะ
คนที่คลิปหลุดคือวินัย
ก็คือไอ้คนตี
คนตีคลิปหลุดแล้วเขาบอกว่าสมคิดเนี่ยเห็นคลิปวินัยและสมคิดเอาไปพูด
อ๋อ เหมือนสมคิดไปพูดเย้ยหยาม
ใช่ค่ะ
เรื่องคลิปหลุดของวินัยวินัยก็เลยโกรธเนี่ยนะฮะซึ่งเอาจริงเจ้าตัวเองก็ปฏิเสธใช่ไหมว่าไม่ได้ไปเหยียดหยามเขา แต่กรณีที่วินัยทำกับผมมันเกินกว่าเหตุเรื่องนี้เอาจริงคุยกันได้ทำไมมาสอบถามก่อนทำไมนำเหล็กเนี่ยนะฮะมาตีแล้วเอาขี้มาลาดยืนยันว่าอาวุธที่ใช้ก่อเหตุไม่ใช่ไม้นะฮะเป็นเหล็กแป๊บนี่ฮะส่วนอุจจาระเนี่ยอันนี้ก็แปลกแสดงว่าโกรธจริงใช่ไหม
โกรธจริงแต่ว่าโอ้โหตาแตกเลยแต่พี่เขาบอกว่าตอนที่เอาอุจจาระมาราดเนี่ยผมไม่รู้แล้วนะเพราะผมสลบไปแล้วฟื้นขึ้นมาอีกทีเนี่ยคนบอกว่าจริงๆกลิ่นแรงมากค่ะตัวยังช้ำอยู่เลย
ถึงเอาอุจจาระลาดเลย
โดยรวม
เออ
ทั้งหมด
หมายถึงว่าเรื่องคลิปเราไม่เคยรู้เลย
เรื่องคลิปไม่รู้เรื่องเลย
แสดงว่าเราคิดว่าเขาตีผิดตัวใช่ไหม
ตีผิดตัวแน่ถ้าอย่างนี้ผิดแน่เพราะว่าเรื่องคลิปอะ ไม่เคยรู้
เออ
ไม่เคยรู้เลยเพิ่งรู้จากปากคุณนี่แหละ ผมไม่รู้จักเขาเลยเรื่องคลิป
แสดงก็น่าจะผิดตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ผิดตัวคำว่าคลิปเนี่ยคำว่าเลียเนี่ยผู้ชายบอกเฮ้ยผู้ชายชอบเลียกันทุกคนเนี่ยนะอาจารย์นี่ก็ชอบเลียทุกคนเนี่ยว่าคิดอย่างเงี้ยก็คุยสนุกกันนะคุยแบบสนุกสนุกอ่ะ
เรามี อืม
คุยแบบสนุกอ่ะ นะ
แต่ว่าเรื่อง
แต่ผมไม่ได้เจาะจงเขาไม่คิดว่าจะเคืองคำพูด
อ๋อ
เคืองคำพูด
อืม
ผมว่านะน่าจะเคืองคำพูดมากกว่า
เหมือนว่าเห็นไหมทำไมต้องเอาอุจจาระมาราดอืม
เกินกว่าเหตุครับเกินกว่าเหตุครับมีอะไรคุยกันต่อหน้า
อืม
คุยกันตรงๆจะดีกว่าเยอะ
เจ็บใจไหมลุงที่เขาเอาอุจจาระ
โอ้ยผมไม่รู้เรื่องเพราะผมสลบไปแล้ว เอาเรื่องที่ถึงที่สุดนะครับ
อืม
เพราะผมไม่ได้ไปทำร้ายเขา
อืม
ผมไม่ได้ทำร้ายเขาอะไรเขาเลยสักอย่าง
หลังจากที่คุณสมคิดแกโดนอุจจาระราดทีมข่าวของเราเดินทางไปที่สภ.พระสมุทรเจดีย์ตำรวจคุมตัววินัยนะฮะคนที่เอาอึราดหน้าทางพี่สมคิดได้แล้วลุงวินัยก็อายุ62แก่แล้วนะฮะถามว่าลุงวินัยทำไมเอาขี้ไปราดเขาขนาดนี้คือเข้าใจว่าลุงวินัยแกโกรธไงมะคือคลิปลุงแกหลุดแล้วประเด็นเนี่ยอันนี้ไม่ได้ทะลึ่งตึงตังอะนะลุงวินัยแกเล่าให้ฟังบอกผมเลิกกับเมียเมียผมมันก็เลยเอาคลิปขณะที่ผมกำลังช่วยเหลือเมียเนี่ยเอาไปปล่อยปรากฏว่าเข้าใจว่าทางด้านลุงสมคิดใช่ไหมแกเห็นแกก็ชอบล้อผมเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยเรื่องปากผมเนี่ยกับเวลาอยู่กับเมีย ในคลิปใช้คำอย่างนี้ก็แล้วกันหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าอ๋อแสดงว่าเห็นคลิปหลุดแล้วสิท่าแล้วทำไมชอบเอาเรื่องปากผมกับเมียไปคุยกันในวงทำให้ผมอับอายต่อคนอื่นผมก็เลยเก็บความแค้นเอาไว้จึงเตรียมการเอาขี้และเยี่ยว เก็บเอาไว้3วันนะฮะแสดงว่าถ่ายวันหนึ่งยังเก็บต่อรวมกัน3วันจนกระทั่งถ้าดูจากถุงหนังสติ๊กเมื่อกี้ที่มัดเอาไว้ จนอาศัยจังหวะที่เขาเรียกว่าอุจจาระผสมกับปัสสาวะจนได้ที่เลยมัดปากถุงแล้วก็เดินหาลุงสมคิดแล้วก็เอาท่อนไม้ไปด้วยพร้อมกับราดยอมรับเนี่ยนะครับว่าที่ต้องเก็บอุจจาระมาเยอะๆเพราะลุงแกร่างใหญ่กลัวเทไปแล้วเนี่ยเขาเรียกอะไรมันอาจจะยังไม่ครบใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็เลยต้องเอาไม้มาด้วยนะคะเพราะว่ากลัวเขาว่าเขาจะสู้กลับไม่ได้กะเอาให้ถึงตายแต่ให้จำเอาไว้บอกว่าอย่าไปเหยียดหยามใครอีกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อให้ตำรวจจับผมก็ไม่ขอโทษนะเพราะเขาเนี่ยทำให้ผมเจ็บใจ
ก็เรื่องนี้แหละเรื่องแฟนผมเลิกไปแล้วนานแล้ว15 ปีที่แล้ว แล้วเขาโทรมาหาผมให้ผมไม่หาผมไม่ไป โทรมา5 เที่ยวแล้วเสร็จแล้วก็ปล่อยคลิปว่าผมดูดเขาแฟนผมอะสมัยอยู่ด้วยกันแล้วแต่นี่เขาคงจะไม่เห็นเนี่ย
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็มาพูดหลายครั้งแล้ว
อืม
ใช่ป่ะระหว่างเรื่องผมว่าแฟนผมมันเกี่ยวอะไรเขาว่าถามว่า
อืมมาพูดให้ลุงว่ายังไงครับ
เขาพูดว่าเอ้ยไอ้ชอบดูดแล้วเว้ย
อืม
ใช่ป่ะ
อืม
เราก็เฉย เราดูก็เรื่องของเรานี่เรื่องระหว่างครอบครัวเราใช่ป่ะ อย่างเงี้ยดูมันอายุยืน
อืม
ใช่ไหมมันไม่ยอมตาย ผมว่าเอ้ยอะไรของมึงวะนี่มันเรื่องส่วนตัวของกูมึงจะมาพูดอย่างนี้ทำไม ถ้าเกิดเขามาว่ามันมั่งอ่ะเขาพูดอย่างเงี้ยถ้าเกิดผมพูดว่าให้กูไปแม่มึงเงี้ยโกรธไหมอ่ะ ใช่ป่ะคนเราอ่ะ ผมก็มีความรู้สึกเหมือนกัน ขี้แค่ผมขี้แล้วก็ใส่ถังไว้
ขี้ลองไว้เองเลยเหรอ
ลองเองขี้ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวเลยของผมล้วนๆเลย
คือเราลองไว้เพื่อก่อเหตุงานนี้โดยตรง
ครับผม
ลองไว้นานยังครับลุงอันนี้
คือมันแค้นสุดๆอ่ะ
ความแค้นเหมือนกับไปล้อคลิปลับของลุงเขาใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็เก็บ3 วันจนกระทั่งได้ที่สุดท้ายผิดนะฮะเรื่องของการทำร้ายร่างกายแล้วก็วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปคุมตัวมาเรียบร้อยแล้วแต่ที่น่าเห็นใจคือกู้ภัยคุณผู้ชมเชื่อไหมกู้ภัยบอกเหม็นอึมากๆเพราะตอนที่เกิดเรื่องไปช่วยเหลือคุณสมคิดเนี่ยนะฮะลุงสมคิดโดนตีหน้าเนื้อแตกไปหมดแล้วก็อุจจาระเต็มหน้าเลยตอนนั้นเนี่ยกู้ภัยเล่าให้เราฟังเนี่ยนะครับก็ยังงงบอกไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบกรณีเอาอึราดเนี่ยนะฮะเพิ่งมาเป็นเคสนี้แต่กู้ภัยก็ต้องช่วยเหม็นก็ต้องทนนะฮะก็ต้องช่วยคนเจ็บ
แล้วก็มี เห็นคนที่มาถึงก่อนนะ คือก็อบตในคลอง ที่ผ่านมามาช่วยก็เห็นว่า เป็นถุง อุจจาระด้วยที่โดนลาดเข้าไป
ลาดที่ไหน
ลาดระยะตามตัวครับเอาน้ำมันน่าจะลาดตรงหัว
หลักๆที่เห็นตามตัวเขามีตรงไหนบ้างที่มีอุจจาระติด
แต่ผมมาเนี่ยพอดี ผู้อบตในคลอง เขาได้เอาน้ำล้างแล้ว เขาก็ตอบว่าเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงหรือยังไงแล้วใครตีเขา คือความหมายว่าเหมือนกับกระแทกในสมองอย่างแรง
จำอะไรไม่ได้
จำอะไรไม่ได้ครับ
คือ
จบเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ดูออนไลน์ไม่สะดุดบนแอป 34 HD ดูสดกดโหวตทันกระแส ไม่อยากตกเทรนด์กดโหลดเลย
อย่าลืมกดติดตามช่อง AMARIN TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ